สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกสร้อยมณีแดงนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ นี่นะคะเรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวห้าสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวสามสิบเซนติเมตรจำนวนแปดเส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์สองค่ะขนาดความยาวสี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสองเส้น เรามาเริ่มกันค่ะเริ่มจากริบบิ้นความยาวห้าสิบเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะเอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะสอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะรวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะแปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่นะคะเราจะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะเอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะเอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ค่ะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะนี่นะเราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สามไป นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ นี่ค่ะแบบนี้เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามา นี่นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะพาดข้ามห้าเส้นนะคะนี่นะเราจะเหลือริบบิ้นสองเส้นอยู่ใกล้ๆตัวเรานี้นะนะคะจับพาดข้ามห้าเส้นมา พาดข้ามห้าเส้นค่ะนี่ค่ะเราจะเหลือริบบิ้นห้าเส้นสุดท้ายนะคะเอาเส้นนี้ค่ะจะพาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะจะพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม นะคะเส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สี่ เส้นสุดท้ายค่ะจะพัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่ห้า นี่ค่ะ นะคะแล้วเราก็ดึงค่ะ นะคะ ได้แบบนี้นะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะพอเสร็จแล้วเราก็สอดนะคะสอดลอดสามเส้นไปค่ะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ แล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาวสามสิบเซนติเมตรจำนวนแปดเส้นนะคะ สอดขึ้นไปค่ะสอดขึ้นไปให้สุดเลย นี่ค่ะ พอเราสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมานะคะพับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังนะคะนับหนึ่งนับสองนะคะ สอดรูที่สองนะเราสองเส้นมาแบบนี้ นี่นะคะ นี่นะเส้นของเรานะคะนับหนึ่งนับสองมาสอดรูที่สองค่ะลอดสองเส้น นะคะ เสร็จแล้วนะคะแบบนี้นะแล้วก็พลิก พับขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะปล่อยลงมานะคะบิดมา บิดมาด้านนี้ พับลงมาแบบนี้ค่ะ นะคะเราจะได้กลีบแบบนี้ พับขึ้นไปปล่อยค่ะ อันนี้นะคะวนไปทางด้านไหนก่อนก็ได้นะ แล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยนะเราจะวนทางด้านนี้ หรือว่า นี่ค่ะวนมาทางด้านนี้ก็ได้นะคะ วนไปทางด้านไหนก่อนก็ได้นะคะแล้วแต่ความถนัดเลยนะคะ นะคะ สอดเสร็จแล้วนะคะแบบนี้นะ พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้นะเราจับริบบิ้นมานะคะบิดมาด้านนี้ นี่ค่ะบิดมาด้านนี้นะพับมาด้านนี้ค่ะ แล้วเราก็พับลงมานะคะเปิดเส้นนี้ออกมา นี่ค่ะสอดหน้าเส้นนี้ นี่ค่ะ จับบิดมาด้านนี้ค่ะ พับมาแบบนี้ พับลงมา นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ พอเราสอดเสร็จเราก็พับสอดขึ้นด้านบน นะ นะพอเราได้แบบนี้เราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ สองเส้นนะคะ ที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะ เราก็สอดขึ้นไปค่ะ นะคะ นะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะ จับพับลงมาแบบนี้ค่ะ พับลงมานะคะ แล้วเราสอดหลังปลายริบบิ้นที่เราตัดนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็สอดใต้ปลายริบบิ้นกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง อีกเส้นหนึ่งค่ะ อีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย สอดขึ้นไป นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็สอดแบบนี้ สอดใต้ปลายริบบิ้นกลับขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ ดอกสร้อยมณีแดงของเรานะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ